อย่างคำที่ทิมคุก CEO Apple คนปัจจุบันได้กล่าวไว้ว่า คุณเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้จากมัน และเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ และอดีตที่เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัวที่เราทำกันอยู่ทุกวัน นั่นคือการสื่อสารที่ว่าด้วยการฟัง พูด อ่าน และเขียน แต่เราเคยรู้กันไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีวิวัฒนาการอย่างไร และมันเคยส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้าง วันนี้เราจะพาไปดูกันกับอัตนัย The Storyline ว่าด้วยเรื่องของการฟังจะเอาให้เด่นชัดจริงๆ จุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมันเริ่มต้นที่ปี 1876 ครับ เป็นปีที่ Alexander Graham Bell ประดิษฐ์เครื่องส่งโทรศัพท์สำเร็จเป็นครั้งแรกที่อเมริกา ปฏิวัติวงการสื่อสารทางไกลให้เป็นเรื่องสะดวกสบายไปอีกระดับ โดยการแปลงคลื่นเสียงเป็นสัญญาณไฟฟ้า ส่งผ่านสายไปถึงผู้รับ ทำให้เราฟังเสียงคนที่เรารักง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องส่งจดหมายรอกันเป็นแรมวันแรมเดือน
Hello? Sally? Sally, this is Mother.
จนปี 1940 กองทัพอเมริกันมีการใช้วิทยุสื่อสารแบบพกพา SCR 536 เป็นครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งคิดค้นโดยดอนมิเชลและทีม ซึ่งเป็นการเริ่มต้นของเครื่องมือสื่อสารแบบพกพา มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสื่อสารทางการรบให้ทหารแนวหน้าได้ฟังคำสั่งสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่ทุกคนรู้ไหม บางครั้งการฟังอะไรที่ไม่ถี่ถ้วนก็เกือบสร้างหายนะให้โลกของเรามาแล้ว
I, Richard Milhous Nixon, do solemnly swear.
ในอดีตอเมริกาเองก็เคยเกือบเปิดสงครามนิวเคลียร์กับ2ประเทศเลยทีเดียว เนื่องจากการฟังในขณะที่ยังไม่ได้สติสมบูรณ์ครบ 100% เพราะย้อนกลับไปในวันที่ 5 เมษายน ปี 1696 ในสมัยประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน ประจวบเหมาะกับที่ประเทศสุดขั้วอย่างเกาหลีเหนือ และสหภาพโซเวียตเป็นมิตรต่อกัน ความน่ากลัวอยู่ตรงที่หากสิ่งใดที่เป็นการกระทบกระเทือนต่อเกาหลีเหนือ สหภาพโซเวียตย่อมเข้ามาช่วยเหลืออย่างแน่นอน และด้วยเหตุอันใดไม่ทราบได้ เกาหลีเหนือได้ยิงเครื่องบินสายลับของฝั่งอเมริกาตก เมื่อยักษ์ใหญ่อย่างอเมริการู้ข่าวจึงไม่อยู่เฉย
The Department of Defense issued the following statement at 4:58 a.m. this morning. The North Koreans have claimed that they have intercepted and shot down a U.S. military aircraft.
ริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีสหรัฐที่ดื่มหนักที่สุดคนหนึ่ง เรียกประชุมที่ปรึกษาทหารระดับสูงทันทีที่ทราบข่าวการตกของเครื่องบินสอดแนม และออกคำสั่งเตรียมพร้อมภารกิจทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้เกาหลีเหนือ จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องคือตรงนี้แหละครับที่เรากำลังจะบอกว่าทักษะการฟังจะพาให้โลกของเราสงบสุขได้ เพราะในขณะนั้นที่เสนาธิการทหารคนอื่นเติมเชื้อเพลิงเครื่องบินทิ้งระเบิดพร้อมตอบรับคำสั่งในทันทีแต่ด้วยตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐเฮนรี่ คิสซิงเกอร์เสนอให้ประธานาธิบดีอธิบายเหตุจูงใจในการโจมตีเพื่อยืนยันคำสั่งอีกครั้ง
No, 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 I'd rather use a nuclear bomb. Have you got that ready? That, I think, would just be too much.
แม้จะยืนยันคำสั่งโจมตีแต่ก็ไม่สามารถยืนยันด้วยสติที่สมบูรณ์ได้ เฮนรี่ คิสซิงเกอร์จึงใช้อำนาจในตำแหน่งตัวเองสั่งยกเลิกภารกิจโจมตีในทันที เช้าในวันรุ่งขึ้นทุกอย่างบนโลกดำเนินไปอย่างสงบสุขเพราะแม้แต่ริชาร์ด นิกสันประธานาธิบดีต้นเรื่องคนสำคัญจำไม่ได้เช่นกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน น่าคิดไหมล่ะครับว่าหากคิสซิงเกอร์ไม่มีทักษะการฟังที่ดีในวันนั้นอเมริกาอาจนำพาโลกของเราเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่3ก็ว่าได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการฟังที่ดีอาจทำให้โลกสงบสุขได้